Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
อ่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กันในรายการ Best Channel วันนี้ผมสอนวิธีการทำเครื่องสร้างโกเลมอัตโนมัติ และเครื่องปั๊มรางรถไฟนะครับผม อ่า เรามาเริ่มเลยดีกว่าครับ อ่า เรามาเริ่มที่โกเลมกันก่อนเลยนะ อ่า ผมจะแสดงให้ดูว่ามันสร้างไงฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยนะ อ่า เพียงแค่กดกดปุ่มนี้เท่านั้นแหละ นี่ครับ เห็นไหมนี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไร ผมขอเวลาฆ่ามันแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ อ่ะ ตอนนี้มันได้กลายเป็นเศษเหล็กไปเรียบร้อยแล้วครับผม อ่า งั้นก็มาเริ่มการสร้างกันเลยดีกว่าครับ ครับ อุปกรณ์ที่เตรียมกัน นี่ครับ อยู่ข้างในนี่หมดแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 ของนี้ครับผม อ่า หยิบอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับผม มีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยนะ ขออภัย ขออภัยรอบที่สองนะ ก็หยิบของออกมาครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะ อ่ะ อุปกรณ์ต้องเตรียมครับผม บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก redstone redstone repeater ปุ่ม หรือ button นั่นเองฮะ แล้วก็ sticky piston เอ่อ แล้วก็ dispenser หัวฟักทอง แล้วก็ block of iron ฮะ หรือ pumpkin นั่นเองฮะ เย็บ เริ่มทำได้ครับ อย่างแรกครับ วางบล็อกขึ้นไปอย่างนี้สี่บล็อกครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่นะครับผม แล้วก็ให้ออกมาทางนี้แล้วก็วางนี้ไปครับผม วางนี้ วางนี้ แล้วทุบตรงนี้ออก แล้วก็วางตรงนี้ ทันไหมฮะ ไม่ทันก็รีคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะฮะ เงียบ วางเงียบ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกับข้างนั้นแหละ โอเค วางไป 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 วางไปอย่างนี้ อ่า แล้ววางตรงนี้อีกนะฮะ แล้วก็ sticky piston มาวางตรงนี้ครับผม อ่า เก็บ แล้วก็เอาบล็อกวางอย่างนี้ ขึ้นอย่างนี้ นี่ก็ sticky piston วางอย่างนี้ แล้วก็มาด้านหลังอีก แล้วก็แบบทุบตรงนี้ออก แล้วก็ เฮ้ย ผิดครับ โทษโทษ แล้วก็ใช้ repeater redstone repeater วางตรงนี้ครับผม แล้วก็เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง อ่า แล้วก็ วางบล็อกไปตรงนี้ แล้วก็ วาง dispenser ไปตรงนี้ฮะ อ่า แล้วก็วาง redstone repeater ตรงนี้ แล้วก็ปรับให้สุดครับผม อ่า แล้วก็วางไปครับ วาง วาง มีเสียงหมาเห่าก็ ขออภัยนะขออภัย เนี่ยวางวาง วางให้หมดครับ เนี่ยผมวางวาง วางวางวาง วางตามเลยนะฮะ ไม่ทันก็กอไปดูใหม่ได้นะ อ่า แล้วก็วางให้ตูด redstone repeater มาเจอกันเงี้ย ไอ้ขีดสีแดงให้มาเจอกัน แล้วก็วาง ปุ่มลงตรงกลางครับผม อ่า เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็มาตรงข้างล่างก็มาเชื่อมนี้เข้ากันครับ อ่า จึกจึกอ่า ก็จะได้อย่างนี้นะครับผม อ่า แค่นี้ครับผมก็เสร็จแล้วนะสำหรับ เครื่องสร้างโกเลมแล้วก็วางบล็อกตรงนี้ไปครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เอา ฟักทองใส่ลงไปครับผม อ่า มาดูกัน นี่ครับ ก็จะได้ iron golem อย่างนี้ สามารถไปลองทำกันได้นะฮะ ให้เครดิตผมด้วยก็ดีครับผม อ่า งั้นผมขอไปเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะครับผม <coughs> ก็มาต่อกันนะครับผม นี่ก็เป็นการปั๊มรางรถไฟนะครับ ครับ จากเรามีแค่นี้ครับ ดูครับ ดูดีๆนะฮะ ดูครับ ดูครับ จากมีเดียวนะครับผม ดูครับ วิธีหยุด มันจะปั๊มให้เราเรื่อยๆ ไม่จำกัดนะเวลานอกจากเราจะหยุดเครื่องมันครับผม เนี่ยพอเราหยุดเครื่องมันก็จะไม่ทำงานนะครับผม อ่า เรามา มันจะปั๊มได้แค่รางรถไฟไม้เท่านั้นนะรางไฟธรรมดาแหละ มันจะปั๊มพวก power lane อะไรไม่ได้นะครับ ปั๊มได้แค่เลนครับผม อ่ามาสอนสร้างกันเลย ขั้นแรกก็วางบล็อกเข้าไปสามบล็อกครับผม แล้วก็ วาง sticky piston ไป เออ ผมลืมเลือกพูดอุปกรณ์เลยอ่ะ อ่า มี sticky piston บล็อกอะไรก็ได้ครับผม แล้วก็ slime block รางรถไฟหนึ่งราง แล้วก็ block of redstone ครับผม อ่า นี่ก็วาง slime block ไปสามบล็อกครับ แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผม แล้วก็วางรางรถไฟไป อ่า ก็จะได้อย่างนี้ครับผม ครับ แล้วก็ทุบบล็อกข้างล่างออก แค่นี้เองครับผม แล้วก็ใส่ block of redstone ไป แค่นี้ครับ มันง่ายๆเองครับ อ่า หรือคุณจะทำวงจรน้ำมาต่อน้ำไหลตรงนี้แล้วก็เอา hopper ใส่ตรงนี้แล้วก็มาส่งมาหีบก็ได้ฮะ หวังว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะทำกันเป็นนะฮะ อ่า ผมจะไม่ทำให้ดูหรอกผมขี้เกียจละ อ่า สำหรับวันนี้ผม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูก่อนจากกันผม ใครอยากให้สอนสร้างก็บอกนะ แป๊บครับผม อ่า ใช้ซอมบี้ตัวใหม่นี่นะครับ อ่าเปิดไป เสียงแม่งเยี่ยเลยฮะ เครื่องผมไม่ใช่นะเครื่องผมดี นะครับ จากนั้นก็ ใช้ แป๊บครับผม redstone ปุ๊บ ถ้าอยากผมสร้างบอกได้นะครับผม มันเป็นธนูพิษกับไฟครับผม ดูอนุภาพมันซะก่อนครับผม บวกแน่ บวกบวก บวกบวก อ่ากระสุนหมดนะครับผม อ่า แบบเสียงมันน่ารำคาญมากครับผม โอเคครับผม เนี่ยแล้วของที่ซอมบี้ drop มาทั้งหมดก็จะอยู่ในหีบนะฮะ อ่า งั้นผมขอวางของก่อนกันนะ นี่ ลงไป อ่า ก็ โอเคครับสำ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้
I can't believe in you. I see another day, another way. Nobody's
On to you.